สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ในปี 2023 นี้นะครับในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับหรือว่าขายของออนไลน์เนี่ยสำหรับใครที่ขายอยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้การแข่งขันเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มาจากจีนนะครับหรือว่าคนจีนที่เข้ามาขายในประเทศไทย นอกจากนั้นคนไทยด้วยกันเองนะครับก็ยังมีการแข่งขันที่ตัดราคากันไปมานะครับแล้วก็ผู้ขายรายใหม่ๆเนาะเป็นมือใหม่ๆที่จะเข้ามาทำตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับตั้งแต่การหาสินค้าการทำคอนเทนต์นะครับหรือแม้แต่การจัดส่งนะครับที่เราต้องหาวิธีที่จะส่งให้ได้ถูกที่สุดนะครับแม้แต่ช่องทางที่จะขายนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะครับ Lazada Shopee นะครับหรือแม้แต่ต้องทำเว็บไซต์เองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ยากขึ้นทุกวันทุกวันถูกต้องไหมครับ แล้ววิธีการหนึ่งนะครับที่จะชนะร้านค้าจีนนะครับหรือว่าเราจะทำเรื่องของการตลาดออนไลน์ให้ง่ายขึ้นนะครับนั่นก็คือการทำ Dropship สินค้านั่นเอง ในระบบ Dropship นะครับในปัจจุบันนะครับนั่นก็คือจะต้องหาสินค้าแบรนด์ไทยนะครับที่มีการทำการตลาดอยู่แล้ว หรือสินค้าที่อยู่ในกระแสนะครับที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปทำตลาดเอง เขาทำตลาดให้เรียบร้อยนะครับ เราแค่ไปเอาสินค้าของเขาเนี่ยมาทำการลงขายนะครับ แล้วก็พอขายได้ก็ให้เขาจัดส่งให้นั่นเองนะครับ หากเราเลือกสินค้าที่มีการโปรโมทนะครับหรือว่าทำการตลาดอยู่แล้วเนี่ย ลูกค้านะครับจะมั่นใจในคุณภาพของสินค้านะครับ และนอกจากนั้นยังมั่นใจในคุณภาพของผู้ผลิตนะครับ บริษัทผู้ผลิตเนี่ยมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ และเขายังเปิดให้บริการทำระบบ Dropship ด้วยนะครับ แบรนด์แบรนด์นี้นะครับชื่อว่า Positif นะครับ โดยสินค้าของ Positif นะครับจะเป็นสินค้าแนวสุขภาพที่กำลังมาแรงนะครับในปี 2023 นี้นะครับโดยจะเป็นสินค้าที่ผลิตและนำเข้าวัตถุดิบนะครับจากประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับและยังมีสินค้าประเภทสกินแคร์ที่ผลิตในเกรดของเคาน์เตอร์แบรนด์ด้วยนะครับและยังเปิดให้ทำการ Dropship สินค้าได้ด้วยนะครับการ Dropship สินค้าของ Positif นะครับง่ายมากๆเลย ไม่ต้องสต็อกของนะครับแค่สมัครสมาชิกนะครับกับทาง Positif เริ่มต้นแค่ 200 บาทเท่านั้นเอง หากทุกคนนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับแล้วอยากจะนำสินค้าของ Positif ไปขายนะครับง่ายมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยสมัครสมาชิกเพียง 200 บาทเท่านั้นเองนะครับและยังได้สินค้าไปทดลองทาน หรือไปทำคอนเทนต์นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยสินค้าที่ Positif นะครับให้กับสมาชิกนะครับจะเป็นคอลลาเจนมูลค่า 480 บาท นอกจากนั้นนะครับในเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าทาง Positif เนี่ยมีการทำคอนเทนต์และทำการตลาดรอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการทำโฆษณาไปทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นโฆษณารีวิวนะครับกับบล็อกเกอร์ต่างๆนะครับรีวิวบน TikTok นะครับหรือรายการ Nanek 555นะครับที่ติดกระแสนะครับอยู่บนโลกออนไลน์ณปัจจุบันนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีพี่แหม่มพัชริดาวัฒนานะครับที่ทำการรีวิวนะครับลงในช่องทางของ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับของแบรนด์ Positif เองด้วยนะครับ และที่พิเศษที่สุดนะครับนั่นก็คือหากใครที่สมัครสมาชิกมาแล้วนะครับทาง Positif นะครับยังมีการทำสอนการตลาดออนไลน์นะครับหรือว่าสอนในเรื่องของการขายสินค้าการทำคอนเทนต์นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญจากการตลาดออนไลน์ในแต่ละสาขานะครับและที่แน่นอนนะครับผมเนี่ยคือหนึ่งในนั้นนะครับ ระบบดีแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องคิดมากนะครับ ค่าสมัครก็ถูกๆนะครับ แค่ 200 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับ อย่ารอช้านะครับ ก่อนที่เขาจะปิดรับสมัครสมาชิกนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผม หรือแอดไลน์ไปที่ @positifecircle นะครับ สินค้าไม่ต้องสต็อกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากปังอยากขายดีนะครับ แอดไลน์ไปได้เลย